สองความคิดเห็นเกี่ยวกับชาว K-POP ในหัวข้อ ROSE First Single Album R Teaser Poster กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตามรับได้เลยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดนะฮะ ดูกันด้านฟังความคิดเห็นไปเลยละกันนะครับผมกับหัวข้อเรื่องนี้นะฮะ ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า R R คืออะไร ถ้ามีกรอีกเพลงจะเรียกซิงเกิลอัลบั้มได้ไหม ตั้งชื่อได้สมกับเป็น YG จริงๆ <laughs> ความคิดเห็นที่2นะครับผม ชื่อแบบไม่คิดมากอีกแล้ว หรือเปล่าชื่ออัลบั้มนี้อาจจะชื่อโรเซ่ไปเลยก็ได้ <laughs> YG มาลงโปสเตอร์เรียงตัวอักษรแบบนี้ จะชื่อเพลงโรสไหมนะ หรือชื่ออัลบั้ม2เพลงว่า R แล้วนะ ที่จริงอยากให้ออกเป็นมินิอัลบั้มจังเลย จะได้ฟังหลายๆเพลง ชอบสายตาโรเซ่เวลาสื่อสารออกมา number one จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม รูปที่แล้วว่าสวยมากแล้ว รูปนี้ยังสวยมากขึ้นไปอีก สวยจนใจเจ็บ สวยจนรู้สึกหัวใจกลายเป็นวุ้นไปแล้ว ช่วงนี้น้องแชงทำให้หลงแล้วหลงอีก หลงจนหาทางออกไม่เจอแล้ว ชื่อเพลง R หรือ Rose นะ ตั้งชื่อได้ YG Style ฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยนะกันนะครับผม น้องแชงสวยมากๆ น้องเหมาะกับสีแนวนี้จริงๆ ให้เราคิดว่าน่าจะมี3เพลงสำหรับท่านที่ข้องใจว่า R หมายถึงอะไร ผมใบ้ให้นิดหนึ่งสะใภ้ไทย <laughs> ล้อเล่นนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ตอนแรกไม่หวังแต่เห็นปล่อยเวลาอินเตอร์แบบนี้อยากให้ติดฮอตร้อยจัง อัลบั้มนี้เรียกได้ว่านอนมาสงสัยจะเป็นเพลงช้าไม่ได้เต้นนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เริ่มหวั่นๆแฮะ ถ้าใช้ชื่ออัลบั้มว่า Rose ถ้างั้นคิวคนต่อไปอัลบั้มต้องชื่อลิซ่าแน่ๆ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ